อาจจะเห็นเลข4บ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตองสี Angel Number ใดๆ หรือว่าดวงสัมพันธ์กันนะคะ ช่วงนี้ เหมือน Angel Number อยากจะบอกคุณนะคุณได้รับการคุ้มครอง นะคะ คุณได้รับการคุ้มครอง มาดูคนที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ โอ้โห10เหรียญนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญยินดีด้วย10เหรียญมันเป็นไพ่ที่แบบการเงินที่เฟื่องฟูความมั่งคั่งความร่ำรวย นะคะ การที่แบบ คุณได้แบบ นั่งอยู่แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมี บางคนมีเกณฑ์ได้เงินเนี่ย ไม่รู้จักอะไร แต่ที่แน่ไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับมรดกการเกษียณ นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องประสบการณ์นี่คุณก็สุดยอดละ <laughs> คือแบบมันเต็มแม็กแล้วอะ ประสบการณ์ อะไรนะ ตำแหน่งการงานอะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่ที่แน่ๆความรวยมาเยือน ความรวยมาเยือน อันนี้สัญลักษณ์อะไรเอ่ย ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ได้ ทำไมคะ เกี่ยวอะไรกัน สีทองมาเลยนะ กำลังจะมีข่าวเข้ามาค่ะ คุณกำลังจะมีข่าวดี ข่าวดีที่แบบ การเงินจะเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสหรือว่าช่องทางการเงินเพิ่มมากขึ้น นะคะ อาจจากการต่อยอดการขยับขยายการค้าธุรกิจของคุณนั่นแหละ หรือว่าการงานมันมีช่องทาง มันมีเงินให้เพิ่มพูนเข้ามาค่ะ เลิศ มีเงินเพิ่มขึ้น มีโอกาสที่เงินจะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามามากกว่าหนึ่งทางค่ะ เลิศ คำตอบบางอย่าง คำตอบบางอย่างกำลังจะมา อาจจะเป็นคำตอบที่คุณรอคอยนะคะ ในเรื่องของการงาน ความสัมพันธ์หรือว่าทางไกลก็ได้ คุณจะได้คำตอบนั้น ดิสนีย์ขึ้นมาเลย นะคะ โชคชะตา คุณได้มาเจอคลิปนี้ โชคชะตานำพามา คุณรู้ไหมว่าถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด แต่การสิ้นสุดนี้ มันทำให้คุณเป็นอิสระ มันทำให้คุณมีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่ เตรียมพร้อมเลย ละทิ้ง แล้วก็ปล่อยวางบางอย่างเพื่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตนะคะ เหมือนหมอโบรู้สึกว่าเนี่ยคุณจะมีแบบอิสรภาพที่มีความสุขมาก ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอะเนาะ โอ้ยเลิศ คุณได้รับความช่วยเหลือ โดยเฉพาะเรื่องเงิน อาจจะผ่านมาจากการงานหรืออะไรก็ได้ เงินจะดีขึ้นค่ะ จากคนที่แบบโอ้โหเครียดมาก ไม่รู้จะยังไงอะไรเงี้ย มันจะเริ่มดีขึ้น ดวงหมุนแล้วค่ะ ดวงหมุน การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น ได้รับความช่วยเหลือ มีช่องทางเข้ามานะ อย่า give up นะคะ การเงินเรา โอเค 5 ดาบบางคนมี conflict บางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นปัญหากับคนอื่นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าทะเลาะกันกับใครสักคนหรือไม่ได้รับความร่วมมือ อย่าใจร้อนแนะนำอย่ามีปัญหากับใครในช่วงนี้ นะคะทำอะไรก็ต้องคิดก่อนแล้วค่อยทำไม่ใช่ทำแล้วมาคิดทีหลังมันจะเกิดปัญหา ได้นะคะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญมันเป็นในเรื่องของความสุข นะคะ การสนใจกับสิ่งที่ตัวเองมีรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ช่วงนี้เขาอาจจะ อยากจะให้คุณนะคะ สนใจใส่ใจกับสิ่งรอบข้างบ้างนะคะ ไม่รู้แหละคุณโฟกัสอยู่ที่อะไร แต่พยายามอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งรอบข้างบ้าง หรือบางคนอาจจะเป็นธรรมชาติ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะสนใจแบบ สิ่งมีชีวิตรอบข้างอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรือสิ่งมีชีวิตที่คุณเคยดี หรือแม้แต่ธรรมชาตินะคะ ว้าว Hanged Man ขึ้นมา Hanged Man นี่เขามาบอกว่าอันนี้จะเป็น wake up call นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ถึงเวลาบางอย่างแล้วละหมอโบรู้สึกว่ามันถึงเวลาบางอย่างของคุณนะ เวลาเนี้ย อาจจะถึงเวลาที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณรอคอย รอคอยที่จะปลดปล่อย รอคอยที่จะแบบว่า มันเหนื่อยมากอะหมอโบสัมผัสถึงคุณเหนื่อยมาก คุณอยากปล่อยบางอย่าง ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องปล่อย สิ่งที่มันแบกไว้ สิ่งที่มันเป็นภาระไว้ เอ้ยสิ่งที่มันเป็นภาระมันเหนื่อย สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อย แต่การปล่อยนี้ มันเหมือนการปล่อยแบบคุณจะตกตะกอนมัน คุณได้เรียนรู้มันอย่างเงี้ย นะคะ แต่โดยรวมแล้วหมอโบรู้สึกมันดีมาก ขอดู keyword ที่สำคัญ ว้าว The Sun ค่ะ ไม่ต้องไปต่อ The Sun คือปาฏิหาริย์คือโชคลาภ พลังงานชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะเริ่มเห็นแบบความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ หมอโบรู้สึกว่า 2 สัปดาห์ หรือไม่เกิน 30 วัน คุณจะเริ่มเห็นพลังชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มมี energy คุณจะเริ่มแบบ เฮ้ย ฉันเห็นความสุข ความโชคดีอะเข้ามาหาฉันแล้ว คุณจะเป็นอย่างนี้เลย นะคะ ว้าว The Sun ยินดีด้วยนะคะ The Sun มันเป็นการเริ่มต้นการเกิดปาฏิหาริย์ สุขภาพของคุณจะดีขึ้นมาก 360 องศาทุกอย่างจะดีขึ้น เป็นกำลังใจให้คนที่ได้พบได้เจอคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ยืนยันพลัง The Sun ของคุณไป กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณปาฏิหาริย์ นะคะ ขอบคุณ The Sun ขอบคุณการเงิน ขอบคุณโอกาสปาฏิหาริย์ ถึงคิวแห่งปาฏิหาริย์แล้ว love ๆค่ะ